ถ้ามีจุดหนึ่งที่ทองคำมักจะเด้งแรงและกลับตัวอยู่ทุกครั้ง คุณอยากรู้ไหมครับว่ามันคือจุดไหน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ผมแค่ดูสองอย่างก็สามารถหาจุดกลับตัวได้ และทุกคนก็สามารถทำได้ แค่ดูคลิปนี้จนจบ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจจุดที่ทองคำมีโอกาสกลับตัว ด้วยเทคนิคง่ายๆเพียง สอง ขั้นตอน ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลายคนอยากได้ราคาในจุดที่เป็นปลายไส้ แต่ผมมองว่ามันอาจจะอันตรายเกินไป วันนี้เป็นเทคนิคในการเทรดรูปแบบจุดกลับตัวนะครับ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวว่าคุณจะตกรถ ถึงแม้ว่าจุดเข้าจะไม่ใช่จุดเข้าปลายไส้ แต่คุณปลอดภัยและมีโอกาสกำไรมากกว่าที่คุณคิด เนื้อหาในคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา และแบ่งปันมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนหรือเก็งกำไร ผมอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณและพิจารณาความเสี่ยงให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในตลาด forex ซี เอฟ ดี Future หุ้นหรือคริปโต เพราะทุกตลาดล้วนมีความเสี่ยง และผมไม่อยากให้ใครต้องเสียหายจากความเข้าใจผิด และคิดว่าตลาดนี้คือเส้นทางที่จะรวยทางลัด ขอให้ทุกคนปลอดภัย เข้าถึงกำไรที่แท้จริง ไม่ใช่กำไรที่ลวงตา และเติบโตไปอย่างมั่นคงนะครับ จาก อี พี ก่อนหน้าที่หลายท่านติดตามกันมานะครับ ใน อี พี ที่ สี่สิบ ผมได้แนะนำวิธีการเทรดโดยการใช้ เอส เอ็ม เอ สิบสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาต่อยอดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการใช้ เอส เอ็ม เอ สิบสี่ และเพิ่ม Indicator อีกหนึ่งตัว เพื่อหาจุดกลับตัวนั่นเองนะครับ เรามาตั้งค่าไปพร้อมกันนะครับ ไปที่แทรกมาที่ Indicator มาที่โหมด Trend นะครับ แล้วก็ Moving Average นะครับ Parameter ช่วงเวลาเป็น สิบสี่ นะครับ วิธีเป็น Simple ใช้กับเป็น Close นะครับ เราจะใช้ เอส เอ็ม เอ นั่นเองนะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ ได้เส้นสีเหลืองแบบนี้มา อี พี ที่แล้วนะครับ เราจะเทรดในช่วงที่เขามีโอกาสเปลี่ยนเทรนนะครับ จากขาลงเป็นขาขึ้น จากขาขึ้นเป็นขาลงแบบนี้นะครับ อี พี นี้เราจะหาจุดที่มีโอกาสกลับตัว โดยการที่เราจะใช้ เอส เอ็ม เอ เช่นเดิม แต่เราจะเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือ อาร์ เอส ไอ นะครับ ไปที่แทรกนะครับ มาที่ Indicator มาที่โหมด Oscillator นะครับ มาที่ Relay Strength Index นะครับ คลิกเข้าไป Parameter นะครับ เป็น สิบสี่ ใช้กับเป็น Close นะครับ สีก็ปรับตั้งค่าได้เลย เราต้องเปลี่ยนที่ Level นะครับ Level แต่เดิมเนี่ยเป็น Level สามสิบ กับ เจ็ดสิบ นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้น ห้าสิบ นะครับ หลังจากนั้นก็ลบเส้น เจ็ดสิบ ออกไปนะครับ ปรับสีให้เข้มนิดนึง อ่า ผมใช้เป็นสีเหลืองเหมือนกัน กดโอเคเข้าไปนะครับ เราก็จะได้เส้นแบบนี้มานะครับ เป็นที่เรียบร้อย สำหรับเงื่อนไขในการเข้าเทรดนะครับ อี พี นี้จะช่วยกรองจุดเข้าเทรดที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ใน อี พี ก่อนหน้าเนี่ยเราจะใช้ลักษณะของแท่งเทียนที่มีความต่อเนื่องของ volume นะครับ เพื่อเป็นเงื่อนไขในการ take action อี พี นี้เราจะใช้ความต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมโดยการใช้ Indicator เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือเราจะใช้ อาร์ เอส ไอ เป็นตัวช่วย confirm อีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า เราดูที่โซนที่เขาเป็น sideway ก่อนนะครับ เงื่อนไขที่เราจะใช้เทรดในวันนี้นะครับ เอส เอ็ม เอ จะเป็นตัวแบ่งเทรนเช่นเดิมนะครับ อยู่ใต้เส้นเราเล่น sell อยู่บนเส้นเราเล่น buy นะครับ มาดูที่จุดนี้ ปิดแดงนะครับ แท่งที่ หนึ่ง แดงแท่งที่สองนะครับ แท่งที่ สอง ต้องคาบเส้นกลาง แท่งที่ สาม ปิดอยู่ใต้เส้น สังเกต อาร์ เอส ไอ นะครับ ที่จุดบริเวณโซนนี้นะครับ อ่า เมื่อปิดแท่งสามเนี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ ต้องอยู่ใต้เลเวล ห้าสิบ พอดีนะครับ แบบนี้จะดีมากๆนะครับ หรือ อาร์ เอส ไอ อยู่ใต้ ห้าสิบ ก่อนที่กราฟจะลงมาใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ก็จะดีมากๆเช่นเดียวกัน จุดนี้เราเก็บกำไร ที พี หนึ่ง เท่า เอส แอล ไว้ที่ พี เอ ก่อนหน้านะครับ อ่า ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถวิ่งทำกำไรได้นะครับ จุดนี้วิ่งมาถึง สามร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ แต่เขาวิ่งทะลุมาถึง ที พี สอง ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่งจะใช้ระบบเทรดนะครับ อย่าเพิ่งเพิ่มระยะไกลจนเกินไปนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะทำให้เราเนี่ยทรมานในการถือออเดอร์นะครับ แล้วก็เกิดความเครียดได้ และที่สำคัญก็คืออย่าเก็บสั้นจนเกินไปนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยการเก็บสั้นจนเกินไปก็ทำให้เราเกิดความกลัวและเกิดความหวาดระแวงได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ความอดทนในการถือออเดอร์ก็จะลดน้อยลง แต่ความอดทนในการทนลากก็จะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เขียวที่หนึ่ง เขียวที่สอง และเขียวที่สามนะครับ ทำไมเขาเกิดซ้ำเหมือนเดิม แปลกไหมครับ เพราะนี่คือธรรมชาติของกราฟ ถ้าเราใช้ระบบใดระบบหนึ่งมาจับแล้วสังเกตพฤติกรรมของเขานะครับ เขาจะแสดงธรรมชาติให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ในขณะที่ดูคลิปนี้อยู่หลายท่านอาจจะไม่ได้คิดถึงระบบอื่นเลย ไม่ได้คิดถึงแนวรับ แนวต้าน ไม่ได้คิดถึง demand supply หรือเทคนิคต่างๆที่มีมากมายในตลาด มันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมดูคลิปดูเหมือนง่าย แต่พอไปเทรดจริงกลับเทรดไม่ได้และขาดทุน นั่นเป็นเพราะคุณปรุงแต่งจุดเข้าของคุณมากจนเกินไป ลองดูแค่ระบบนี้ระบบเดียว คุณจะรู้ว่าพฤติกรรมทำซ้ำของเขาจะมีเห็นบ่อยมากๆนะครับ เขียวที่หนึ่งอยู่ใต้เส้น เขียวที่สองคาบเส้น เขียวที่สามยืนอยู่เหนือเส้น อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นพอดี เปิด buy เอส แอล พี เอ ก่อนหน้านะครับ หรือจะ เอส แอล ที่แท่งที่หนึ่งก็ได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าไกลไป เก็บ ที พี หนึ่งเท่าเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นกลับตัวลงอีกครั้ง แดงที่หนึ่งอยู่เหนือเส้น เขียวดันราคาขึ้นมา แต่ถูกแดงตบกลับลงมา เมื่อแดงตบกลับลงมา เราจะนับแท่งนี้เป็นแดงที่สองนะครับ เราจะนับแท่งนี้เป็นแดงที่สามนะครับ เราก็ sell นะครับ เอส แอล ที่ พี เอ ก่อนหน้านะครับ ที่จุดนี้ ก็เก็บกำไร ที พี หนึ่งเท่า สังเกตที่ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ตัดลงที่แท่งนี้นะครับ ถ้าเป็นแท่งนี้ก็ลงมาไกลแล้วนะครับ เราจะรู้ว่าจุดเข้าเราถูกต้องไหม เราใช้ อาร์ เอส ไอ เป็นตัว confirm อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้จะมาเจอจุดที่มันยากแล้ว ถ้ากราฟไม่มี volume นะครับ แบบนี้นะครับ volume ต่ำนะครับ อาจจะเป็นช่วงดึกหรือช่วงเช้านะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าระบบนี้จะผ่านช่วงที่ตลาด volume ต่ำได้ไหม เขาทะลุลงมาที่แท่งนี้ แดงที่หนึ่งอยู่ด้านบน แดงที่สอง ต่อไปเขียวนะครับ มาคั่น แท่งต่อไปถ้าปิดเป็นแดงเราต้อง sell นะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าจุดนี้เนี่ยมีการดันราคาขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ ก็ไม่ได้เข้า สังเกตที่ อาร์ เอส ไอ มาตัดที่แท่งนี้เลยนะครับ จุดนี้มีเขียว สอง แท่งมาคั่นกลางเนี่ย เราเลยไม่ได้ใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action sell นะครับ มันจะมีช่วงเวลาที่เราไม่สมควรที่จะ take action เพราะฉะนั้นอย่าคันมือในจุดที่ไม่ใช่ เพราะถ้าคุณเข้าเทรดไม่ถูกที่ไม่ถูกทั้งเวลา มันจะนำมาซึ่งหายนะของการเทรด หลังจากนั้นเขามีการปิดแดงลงมาที่แท่งที่ หนึ่ง มีเขียวเล็กน้อย และมีแดงแท่งที่ สอง แดงแท่งที่ สาม นะครับ เรา sell ปึ้งเข้าไป sell ตรงจุดนี้สังเกตที่ อาร์ เอส ไอ ด้านล่าง อ่าเขาตัดที่บริเวณโซนนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยกราฟก็ดันราคาขึ้นมา ปิดขึ้นมาเป็นแท่งเขียวเหนือเส้น และไม่มีเหตุผลที่เราจะถือไม้ sell ต่อไปนะครับ เราต้อง cut ทิ้งทันที โดยที่ไม่ต้องรอให้ถึง เอส แอล นะครับ ก็ cut ทิ้งตรงจุดนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย ทะลุกลับลงมาอีกครั้งนะครับ แท่งสีแดงเล็กๆ แบบนี้เราไม่เข้าเทรดนะครับ ขอให้มีแท่งที่เนื้อใหญ่นิดนึง แสดงถึงความที่มีvolume นั่นเอง มีการปิดแดงเขียวและแดงไม่มีแดงแท่งที่ สาม ก็ไม่ได้เทรดเช่นเดียวกัน มีเขียวที่ หนึ่ง เขียวที่ สอง และเขียวที่ สาม เปิด buy นะครับ บึ้งเข้าไป กราฟดันราคากลับลงมาปิดใต้เส้น cut ทิ้งนะครับ รอจังหวะอีกครั้งนะครับ เขียวที่ หนึ่ง เขียวที่ สอง และเขียวที่ สาม อ่า ที่แท่งนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ จุดนี้เนี่ยมีการตัดก่อนที่แท่งเขียวจะขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ตัดก่อนแล้วมีการปิดเป็นแท่งเขียวที่มีvolume ที่ชัดเจนอย่างต่อเนื่อง จุดนี้ก็ใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action buy นะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมเอาเส้นนี้ออกก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ indicator จุดนี้จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่า breakout นะครับเขา break ขึ้นไปปิดแท่งได้เหนือกรอบก็ buy ขึ้นไปได้เลยนะครับ จะใช้เป็นเทคนิคเสริมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใช้แล้วไม่สับสน แต่ถ้ากลัวสับสนก็ใช้แค่ระบบนี้ระบบเดียวก็สามารถทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าโซนนี้ปิดแดงลงมาไม่มีแดงแท่งที่ สาม ก็ไม่ได้ sell นะครับ ดันราคากลับขึ้นไปนะครับ สังเกต อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ด้านบนนะครับ เรายังสามารถใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action buy ได้นะครับ มีเขียวที่ หนึ่ง เขียวที่ สอง แตะเส้นพอดี ถือว่าเป็นเงื่อนไขของเรา เขียวที่ สาม ยืนอยู่เหนือเส้นนะครับ เปิด buy เอส แอล ที่ พี เอ ก่อนหน้า เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แดงที่ หนึ่ง แดงที่ สอง และแดงที่ สาม sell นะครับ อ่า เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย ใช้ระบบนี้ให้ชำนาญนะครับ ถ้ามีคนสนใจเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตระบบให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าดูแล้วเข้าใจเอาไปใช้แล้วได้กำไรจริง อยากเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือและการแบ่งปัน โดยที่คุณไม่เสียอะไร ก็สามารถสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ได้ด้วยการสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมไปรับอีบุ๊กฟรีที่เพจ Kc Forex Trading ด้วยนะครับ ตอนนี้มีถึง สอง เล่มแล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านกราฟไม่ขาด ปราศจากกำไร ไม่รู้จะเข้าจุดไหน มาร่วมพิชิตกำไรในทองคำและ Take Action ในจุดที่มีโอกาสสร้างกำไร เลิกเทรดมั่วรัวออเดอร์ในจุดที่ไม่ใช่ คุณสามารถสร้างกำไร ตามแผนเทรดที่ผมอัปเดตให้ในทุกวัน สร้างกำไรด้วยมือคุณเอง ไม่ต้องรอสัญญาณแล้วเราจะได้จุดเข้าเทรดจุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ run หรือไม้ scalping มาร่วมเดินบนเส้นทางเดียวกัน เพียงคลิกไปที่ลิงก์หน้าช่อง Kc Forex Trading สมัครสมาชิก Gold เพื่อรับแผนเทรด และพิเศษเฉพาะตอนนี้ยังมีระบบเทรดพิเศษที่ผมใช้อยู่ให้กับสมาชิกด้วย ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเอาออกหรือเปลี่ยนแปลงระบบเทรดไปสำหรับผู้สนับสนุนก็จะมีในส่วนของคลิปพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่อง รวมถึงคุณจะได้สิทธิพิเศษในการดูคลิปก่อนใครในช่องของเรา และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อสร้างกำไรไปพร้อมกันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ